ในความคือความเพียรมีอยู่แล้วในตัวผมเนี่ยครับเพราะว่าได้ไปเรียนรู้ศาสตร์พระราชาผมก็ตั้งใจว่า ผมจะนำเอาศาสตร์พระราชาเนี่ย มาทดลองใช้เอง แล้วก็เมื่อเราทดลองจนเห็นผลแล้วเนี่ยเราก็จะนำความรู้ตรงนี้ไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นครับ ซึ่งหลังจากผมทดลองแล้วผมมั่นใจแล้วว่ามันสามารถแก้ปัญหา ได้ในชีวิตเราแล้วก็ในระดับ ได้ถึงระดับโลกเลยครับ ก็ ลำพังผมกับครอบครัวเนี่ย แค่เราอยู่กินตรงนี้ไม่เดือดร้อนเลยครับ ก็คือค่ายขี้วัวก็มีตังค์ซื้อกับข้าว ตัดกล้วยไปค่ายก็ พอได้อยู่ได้เลย แต่สิ่งสำคัญก็คือผมอยาก นำความรู้ที่ได้รับเนี่ยมาส่งต่อให้กับคนอื่นเพื่อให้เขาได้รับ คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงหรือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับไปใช้แก้ปัญหา ให้กับตัวเองได้ ก็ตั้งใจว่าปันตือก็ต้องพยายาม ทำ สถานที่แล้วก็ พื้นที่ปรับพื้นที่ของเราเพื่อให้รองรับกับคนที่เดินทางมาหรือว่าเราเชิญมา แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาอาจจะเป็น12 ปีเดี๋ยวผมตั้งเป้าไว้นะครับ ก็ แรก ตอนแรกที่ตัดสินใจมาอยู่ตรงนี้แล้วก็มาทำตรงนี้นะครับก็เคยตั้งใจไว้กับแฟนว่า เราจะทำตรงนี้ให้เป็น โรงเรียนเล็กๆก็คือจะสอนนอกตำรา นอกจากที่มีในตำราเรียนนะครับก็คือสอนเกี่ยวกับศาสตร์พระราชา ทฤษฎีแล้วก็ปรัชญาต่างๆนะครับ คือเราเคยได้รับโอกาสมาเราก็อยากจะส่งต่อโอกาสตรงนี้นะครับ อยากให้ ผู้คนที่สนใจได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้เข้ามาใช้ชีวิตจริงๆตรงนี้เพราะว่าลำพังเราเดินไปบอกเขาเขาก็จะไม่เชื่อว่าวิถีนี้มันจะอยู่ได้จริงๆนะครับ ก็อยากให้ลองมาอยู่ก็มาถึงทางเข้าสวนก็ไอ้ทิ้งกระเป๋าตังค์ไว้ตรงนั้นเลยครับอยู่ในนี้เลยไม่ต้องใช้ เงินก็คือสามารถหากินหาอยู่ได้อยากกินกุ้งหอยปูปลาก็ไปหาในบ่อได้ แต่ถ้าอยากได้ตังค์ก็ หาหน่อไม้ หา พันหญ้าไปขายหรือว่า ผักขี้วัวไปขายวันนึงก็ได้แล้วครับ600-700ก่อนก็ยังอยู่ในระบบทุนนะครับหาเงินใช้เงินก็คือตอนอายุ45ปีก็เริ่มรู้สึกว่า มันชีวิตมันไม่ใช่แล้วก็คือเริ่มรู้สึกว่ามันการหาเงินแล้วก็ใช้เงินแล้วก็ตายไปเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบของชีวิต ผมก็เริ่มค้นหา ออกค้นหาว่าอะไรคือความหมายของชีวิต ก็ รู้ว่าที่มาบเอื้องก็มีการอบรมนะครับ ก็ได้เดินทางไปด้วยตัวเอง ก็ไปเสียค่าอบรมก็เข้าอบรม พอดีเจออาจารย์ยักษ์ท่านก็ได้สอนเกี่ยวกับ ปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ทฤษฎี เกี่ยวกับทั้งปรัชญาทั้งทฤษฎีนะครับผมก็เริ่มเรียนรู้จากที่นั่น แล้วก็ กลับมาก็ ศึกษาเกี่ยวกับปรัชญาต่อก็เลยรู้ว่า จริงๆแล้วปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราสามารถนำมาใช้กับ ชีวิตแล้วก็ปรับเปลี่ยนชีวิตแล้วก็ความคิดของเราได้ ก็คือมันไม่เป็นปัญหา กับสังคมไม่เป็นปัญหากับเพื่อนฝูง แล้วก็เราสามารถอยู่กับความขาดแคลนได้ ก็เริ่มสนใจแล้วก็ศึกษา อย่างแท้จริงครับในส่วนของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้กับทุกสาขาอาชีพนะครับแต่ว่าในส่วนของทฤษฎีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับการเกษตร ก็ ตอนนั้นก็ตัดสินใจว่าจะนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้กับธุรกิจที่ทำอยู่ ท่านอาจารย์ยักษ์ก็ได้เล่าให้ฟังว่า ดร.สุเมธ ท่านเป็นรับใช้ใกล้ชิดกับในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านบอกว่าในหลวงรัชกาลที่ 9นั่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วท่านก็บ่นว่า ใครก็ว่าฉันคิดดีทำดีแต่ไม่มีคนนำไปปฏิบัติ เวลานำไปปฏิบัติแล้วก็แค่ เขียนป้ายตัวใหญ่ๆ ปลูกมะเขือ2ต้นปลูกพริก 2-3 ต้นนะครับ แล้วก็ เอาเงินของท่านมาใช้ นาทีนั้นผมได้ฟังผมก็ตัดสินใจกับแฟนนะครับว่า จะทำเรื่อง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเรื่องศาสตร์พระราชาให้ประจักษ์นะครับ ก็กลับมาบ้านก็ พอตาให้ที่40 ไร่พอดีครับเป็นสวนยางพาราที่กำลัง ได้ผลผลิตอยู่ ก็ตัดสินใจกับแฟนก็ ตัดต้นยางออก ครับก็เริ่มทำ เริ่มจากศูนย์นะครับจากความขาดแคลนเพราะว่าคนที่เข้าใจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จะอยู่กับความขาดแคลนหรือว่าอยู่กับปัญหาได้คือเราทุกอย่างมันจะไม่เป็นปัญหานะครับเราก็เริ่มจากการใช้แรงทำบ้านก็คือบ้านดิน เป็นบ้านที่ใช้เงินน้อย แล้วก็ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ เริ่มทำก็พอดีพช.มีโครงการโคกหนองนา ก็ได้ส่งไปอบรมที่นครนายกนะครับ เมื่อไปอบรมผมก็ เริ่มถอดบทเรียนจากโคกหนองนานะครับ ก็เห็นว่าการทำเกษตรเนี่ย สามารถทำให้ต้นทุนเท่ากับศูนย์ได้ ก็คือเหมือนเทียบเหมือนสัตว์ ในทะเล การไม่ต้องมีใครเอาอาหารไปให้การเติบโตของเขาก็มีต้นทุนเท่ากับศูนย์สามารถเลี้ยงคนทั้งโลกได้ ทีนี้ผมก็นำมาปรับใช้ในสวนนะครับ ก็คือเราปลูกหญ้า เอาหญ้ามาให้วัว วัวขี้เราไปใส่ต้นไม้ทำปุ๋ยให้กับต้นไม้ มันก็จะหมุนเวียนตรงนี้นะครับ ขี้วัวเหลือเราก็สามารถขายได้ แล้วก็พจ.ก็สนับสนุน พัฒนาชุมชนก็สนับสนุนเงินทุนในการขุด พื้นที่นะครับขุดปรับพื้นที่ ผมก็ออกแบบ ให้มีลักษณะจัดสภาพแวดล้อมให้มีลักษณะเหมือนกับคลองธรรมชาตินะครับ เพราะไอ้ปลาที่เราปล่อยลงไปสามารถใช้ชีวิตได้มีสภาพแวดล้อมเหมือนธรรมชาติทุกอย่าง เขาก็จะเติบโตเองโดยที่เราไม่ต้อง นำอาหารไปให้ทุกวันนะครับไม่มีต้นทุนในการซื้ออาหาร แล้วไก่เราก็เลือกเลี้ยงไก่แจ้ไก่บ้านนะครับ ก็คือเขาจะ หากินของเขาเอง กลางคืนเขาก็นอนบนต้นไม้ แล้วเขาก็จะไข่ตามป่าตามโคนต้นไม้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมีต้นทุนค่าอาหารหรือต้นทุนอะไรเลย ก็ เป็นการทำเกษตร แบบทฤษฎีใหม่อย่างที่พระองค์ท่านบอกก็คือทำน้อยได้มากนะครับ ก็นำมาปรับใช้กับในสวน สิ่งเหล่านี้ ส่วนมากผมจะนำเอาทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ตั้งแต่การปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง การอมดินการจัดการน้ำ การแกล้งดิน ทฤษฎีบันได9ขั้นนะครับ ก็ทำด้วยตัวเองก่อนทำให้ประจักษ์ เมื่อเราเห็นเรารู้ ค่อยนำไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นต่อนะครับ ในส่วนพจ.ก็ได้ สนับสนุนพัฒนา ในส่วนของพัฒนาชุมชนก็ได้สนับสนุนงบประมาณ ในการก่อสร้างฐานการเรียนรู้นะครับ ผมก็นำมาใช้ สร้าง ฐานการเรียนรู้นะครับข้าวฐาน โดยใช้งบประมาณทุกบาท อย่างคุ้มค่านะครับในส่วนของค่าแรงไม่มี ก็คือเราใช้เวลาทำเองหมดนะครับ ก็ คิดว่าเป็นการต่อยอดซึ่ง สิ่งที่เราตั้งใจไว้นะครับผมเคยตั้งเป้าไว้ว่า12ปีผมจะ ทำตรงนี้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับหลังจากที่ผมได้รับงบประมาณจากพัฒนาชุมชนมาก็คิดว่าในปีนี้หรือปีไม่เกินปีหน้านะครับ ทุกอย่างเราจะพร้อมและก็สามารถเปิดให้ ผู้ที่สนใจที่จะเรียนรู้เข้ามาเรียนรู้ที่นี่ได้เลย โดยเรามี พื้นที่มีสถานที่รองรับได้ จากทุนที่พจ.ได้สนับสนุน ให้ทางเรามานะครับ